ครับวันนี้ก็นะครับได้รับได้รับเกียรติจากท่านประธานคณะกรรมการการศึกษาก็มาต้อนรับชาวคณะนะครับ ทางคณะศูนย์ แซด พี เค ไทยแลนด์แล้วก็ดีใจนะครับแล้วก็ภูมิใจที่ได้มีส่วนร่วมนะครับได้มาช่วยเหลือการศึกษานะครับก็อยากจะให้ท่านประธานคณะกรรมการการศึกษาโรงเรียนบ้านอ่างหินนะครับได้กล่าวอะไรกับ สักเล็กน้อยครับท่านเชิญครับ
ค่ะก็ขอสวัสดีทุกท่านนะคะที่มาร่วมกิจกรรมกับทางโรงเรียนเรานะคะก็ดีใจมากๆค่ะก็ในนามของประธานกรรมการศึกษานะคะก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่มาทำกิจกรรมให้กับโรงเรียนของเรามันเป็นโรงเรียนขนาดเล็กนะคะแต่ก็ยังมีพวกท่านที่สนใจที่จะเข้ามาดูแลพวกเรานะคะขอขอขอบคุณมากนะคะค่ะ
ครับก็นะครับขอบคุณนะครับท่านประธานคณะกรรมการการศึกษานะครับแล้วก็ ท่านถัดไปนะครับก็เป็นท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านอ่างหินเชิญครับ
ครับก็ในนามของผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านอ่างหินนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ทางผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่ได้มาร่วมกันในเรื่องของการพัฒนานะครับลูกหลานของเราเด็กๆของเรานะครับเพื่อเป็นการเพิ่มโอกาสนะครับทางด้านการศึกษานะครับแล้วก็ร่วมกันในเรื่องของการพัฒนาโรงเรียนนะครับให้เป็นสถานที่ที่ปลอดภัยมีความสะอาดร่มรื่นสวยงามนะครับแล้วก็ดีใจมากครับวันนี้ที่ได้ มาร่วมงานกันนะครับในเรื่องของการพัฒนาโรงเรียนครับก็อยากจะให้นะครับ มาร่วมกันอีกนะครับเพื่อที่จะพัฒนาต่อไปนะครับเพื่อให้สู่ความยั่งยืนนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับทาง แซด พี เค นะครับมาณโอกาสนี้ด้วยครับขอบคุณครับ
ครับก็ขอบคุณทางโรงเรียนนะครับที่ให้การต้อนรับชาวคณะ แซด พี เค ไทยแลนด์เป็นอย่างดีนะครับโอกาสหน้านะครับเราจะกลับมาที่นี่อีกแน่นอนนะครับเราให้สัญญาครับเพราะว่าสิ่งที่ทางโรงเรียนขอไปนะครับเรายังให้ไม่ครบเราจะกลับมาให้ให้ครบให้ตามที่ทางโรงเรียนได้ขอไปครับขอบคุณครับสวัสดีครับ ครับ